แอปดีบอกต่อ เช็คการชาร์จไฟเข้าโทรศัพท์กี่วัตต์ง่ายๆ แบบนี้ทำยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นเข้าไปที่ Play Store กดค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า AMP จะมีแอปที่ชื่อว่า Ampere เด้งขึ้นมา ให้กดเข้าไปเลย ตัวแอปจะเป็นสัญลักษณ์ตัว A สีฟ้าๆให้เรากดติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นกดเข้าที่แอปเลย เข้ามาแล้วจะมีการสอนใช้งานให้กดโอเค จะสังเกตได้ว่าตัวเลขค่ากระแสไฟฟ้าจะติดลบอยู่ แสดงว่าเรายังไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ เมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้าไป ตัวเลขกระแสไฟฟ้าก็จะมีค่าเป็นบวก จากนั้นให้เรารอกระแสไฟฟ้าเสถียรสัก 1-2 นาที จะสังเกตได้ว่าช่วงแรกค่ากระแสจะเพิ่มสูงขึ้น ตามที่โทรศัพท์รองรับการชาร์จได้ ขึ้นอยู่กับหัวชาร์จและสายชาร์จด้วย สักพักตัวเลขก็จะลดลง ลองมาคำนวณว่าชาร์จไฟเข้าโทรศัพท์สูงสุดได้กี่วัตต์กัน โดยเอาตัวเลขค่ากระแสที่เข้ามาสูงสุดปัดกลมๆ 5,800 แล้วหารด้วย 1,000 จะได้ 5.8 จากนั้นนำ 5.8 ไปคูณกับค่าแรงดันไฟฟ้า ที่แสดงช่อง voltage คือค่า 4 โวลต์นั่นเอง ค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดที่เราชาร์จเข้าได้ก็จะเท่ากับ 23.2 วัตต์นั่นเอง เท่านี้เราก็สามารถเช็คและคำนวณค่ากำลังไฟฟ้าที่เราชาร์จเข้าโทรศัพท์ได้แล้ว ยังสามารถใช้เช็คว่าหัวชาร์จหรือสายชาร์จที่เราซื้อมา ตรงปกตามที่โฆษณาหรือไม่ด้วย เทคนิคดีๆมีอีกเยอะ ดูเพิ่มเติมได้ที่คลิปวิดีโอในแคปชั่นนะครับ